มันพูดอะไรวะให้ผมจู
เออฉันฟังไม่รู้เรื่องเว้ย
เออพี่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 คนป่าจ๋ามีอะไรเหรอจ๊ะ อะอะไรจ๊ะพี่ <laughs> ฟังไม่รู้เรื่องเลยจ้ะเอาเป็นว่าเราไม่รู้จักกันเราก็แยกย้ายกันดีกว่านะจ๊ะพี่จ๋า หนักเลยทีนี้หนักเลยเอาเอาไงดีอะไอ้ผมจู
เออ เออคือว่าพี่คนป่าครับคือเนื้อผมไม่อร่อยหรอกไอเนี่ยเนื้อหวานกว่าเยอะเลย
ไอ้ไอ้ไอ้บ้าไอ้ไอ้ผมจูแกพูดบ้าอะไรของแกว่าเป็นไม่ไม่จริงนะพี่ไม่จริงเนื้อผมมันขม
เออพี่พี่พี่เนื้อมันไม่ขมหรอกนะมันเป็นลูกผู้ดีอ่ะมันกินแต่ของอร่อยอร่อยเลือดมานะคงจะหวานมากเลยพี่เอามันไปเถอะแล้วปล่อยให้ผมอยู่เกาะนี้ไปเป็นพันๆปีก็ได้ผมอยู่ได้
ไอ้ไอ้ผมโจแกทำไมชั่วแบบนี้วะเนี่ยฮะคิดจะปล่อยให้ฉันตายแล้วก็หนีเอาตัวรอดคนเดียวเหรอ
เอ้ยนี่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 ไอ้ไอ้ไอ้หน้าลิงแกลองคิดดูนะเว้ยถ้าเกิดว่าฉันอ่ะโดนจับไปกินใช่ไหมแกจะต้องอยู่บนเกาะนี้คนเดียวไปหลายร้อยปีเลยนะ
มันก็ดีกว่าโดนกินไม่ใช่เหรอฮะ
มันมันมันจะไปดีกว่ายังไงเล่าอย่างน้อยถ้าแกโดนจับไปกินใช่ไหมแกก็ตายไปเลยไงแล้วก็เป็นอาหารให้คนอื่นไปมีประโยชน์ด้วยนะแต่ฉันเนี่ยถ้าต้องมีชีวิตอยู่บนเกาะนี้ต่อไปอ่ะฉันจะต้องไปหาอาหารต้องไปทำบ้านโอ้โหแล้วอยู่แบบเหงาๆปีตั้งร้อยปีมันทรมานเชื่อฉัน
เออว่ะแกพูดมาก็มีเหตุผลนะเนี่ยเฮ้ยจะบ้าเหรอแกไม่ต้องมาหลอกฉันเลยนะเว้ย อ๋อ
อย่าลืมดูคลิปให้จบนะครับท้ายคลิปมีของแจก
หนังมาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปโอนี้เป็นกำลังใจด้วยกันนะถ้าใครดูใน YouTube ก็กดติดตามกดกระดิ่งใครดูในแฟนเพจก็กดติดตามกันด้วยนะครับผมไปดูหนังกันกดไลค์ยังอ่ะกดดิ สุดท้ายก็เดินจับมาจนได้
โอ้ยเลิกร้องไห้ได้แล้วนายนาลิง
ที่ฉันหยุดร้องไห้ได้ไงกันเล่าฉันกำลังจะต้องเป็นต้มจืดให้คนป่ากินนะ
แกรู้ได้ไงว่าจะเป็นต้มจืดบางทีอย่างแกเขาอาจจะตัดแขนตัดขาก้นขนเราอาจจะทำเป็นผัดเผ็ดก็ได้นะเว้ย
เฮ้ยนี่มันใช่เวลามาพูดเล่นไหมฮะ
เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นมาลองดูไหมเรามันเป็นทางสุดท้ายแล้วนี่
ลองลองอะไรอ่ะ
ก็ ลองรักกันไง
เออ ไอ้ฉันลองรักแกเนี่ยนะ
เออสิวะก็มันเป็นทางรอดเดียวแล้วไง
แต่ว่าที่รักกันง่ายๆแบบนั้นมันจะไปทำได้ไงกันเล่า
นี่ก็ลองบอกรักกันก่อนบางทีอาจจะได้ผลก็ได้นะเว้ย
อืมก็ได้ บอกรักมาดิ
โอ้ยยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย
โอ้ยก็ได้วะฉันบอกก่อนก็ได้ อืมไอ้ผมจู
เรียกฉันดีๆหน่อยฉันชื่อว่าวาโล
เออ วาโล ฉัน รักนายนะ
เออไม่ได้ผลเหรอวะเนี่ย
เออกลับบ้านนี่กลับบ้านดิ อ๋อ นี่ผมจูแกลองบอกรักฉันด้วยดิบางทีความรักมันต้องรักกันทั้งสองฝ่ายด้วย
เออก็ได้ เออ ฉันรักแกนะ
เออไม่ได้ผลจริงๆด้วย
ถ้างั้นลองจูบมัน
ฮะ
ลองดูเถอะนะทางสุดท้ายแล้วนะเว้ย
เออเออเอออืม
ไอ้พวกเจ้าทำอะไรกันน่ะ
หืม
เออเออเออไอ้คนป่า
นี่พวกแกพูดภาษาฉันได้ด้วยงั้นเหรอ
ฮ่า ฉันพูดภาษาของพวกมนุษย์ข้างนอกได้ทุกภาษาแหละไม่ว่าจะภาษาไทยภาษาลาวเขมรจีนเยอรมันได้หมด
โอ้โหเก่งมากเลยนะครับไปเรียนมาจากไหนอ่ะ
ก็แถวๆนี้แหละแถวๆต้นไม้ตึกสองอ่ะตรงนั้นมีอาจารย์สอนอยู่
โอ้ยสุดยอด
โอ้ยปัญญาอ่อนเลิกเล่นได้ไหมหน้าลิง
เอ้าก็ฉันอยากพูดได้หลายภาษาบ้าง
เน็ตเอาความจริงให้พวกฉันรู้หน่อยได้ไหม
อืมก็ได้ก็ได้ฉันคือราชาของเกาะหัวใจเกาะนี้
ราชางั้นเหรอ
ใช่ ฉันเป็นคนสร้างเกาะแห่งนี้ และก็สร้างเวทมนต์คอยดึงผู้คนที่เกลียดกันมาเกาะแห่งนี้เพื่อให้ฉันกินเป็นอาหารยังไงล่ะเล่า
เอ้ยแล้วทำไมแกต้องกินคนได้เรา
ทุกคนที่โดนเวทมนต์ของฉันดึงมาที่เกาะแห่งนี้จะมากันเป็นคู่คู่จะเป็นคู่ที่เกลียดกันและฉันก็จะไปไล่จับตัวมาหนึ่งคนเพื่อกินเพื่อที่จะรักษาเวทมนต์อันนี้ให้อยู่ตลอดไปและดึงผู้คนมาแบบนี้เรื่อยๆวนไปวนมาไม่รู้จบไม่รู้สิ้น
แล้วทำไมแกต้องทำเรื่องแบบนี้ด้วย
เพราะว่าไอ้นางนั่นยังไงเล่า
ทำไมต้องเสียงดังอะไม่รู้เรื่องด้วยเลย
เพราะไอ้นางนั่นเมื่อก่อน ฉันเป็นราชาฉันเป็นกษัตริย์นางนั่นเป็นราชินีที่ฉันรักมากแต่พอวันหนึ่งฉันก็จับได้ว่ามันดันไปมีใจพวกเฉลยทั้งเป็นฝ่ายตรงข้ามแท้ๆ แต่เมียของฉันก็ยังไป รักมันได้ฉันก็เลยสร้างเกาะนี้ขึ้นมาฉันจะไม่ยอมให้คนที่เคยเกลียดกันแล้วกลับมารักกันฉันจะไม่ยอมให้เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นได้อีก
เออเอ้ย
เฮ้ยนี่แกว่ามันแปลกๆไหมวะไอ้หน้าลิง
อืมแต่ยังไงเล่า
ก็นี่ตั้งหลายชั่วโมงแล้วนะเว้ยฉันยังไม่เห็นยามสักคนเลยอ่ะ
โอ้ยแกก็รู้นี่ว่าตอนนี้เราติดเกาะจะไปเอายามที่ไหนมาเล่าแกคิดว่าพวกเราอยู่คอนโดอยู่โรงแรมอยู่โรงเรียนเหรอถึงจะมียามมาเฝ้าอะฮะ
โอ้ยไอ้ติงตองเอ้ยฉันหมายถึงว่าคนที่เฝ้าพวกเราไงฉันอยู่ตั้งหลายชั่วโมงแล้วฉันไม่เห็นสักคนเลย
ก็ก็ก็มันอาจจะใช้แบบคนแอบแอบเฝ้าเฝ้าดูอยู่ละมั้ง
เฮ้ยไม่หรอกว่ะฉันว่าต้องไม่มีใครเฝ้าเราแน่เลย
นี่แกด่าฉันติงต้องแกติงต้องกว่าฉันอีกแกคิดจริงๆเหรอฮะว่าพวกเราจะหนีไปได้ยังไงไม่มีใครเฝ้าเราเลยอะ
เฮ้ยแกคิดดูดีนะเว้ยที่เนี่ยมันเป็นเกาะนี่แสดงว่าคนพวกเนี้ยก็อาจจะไม่ได้ฉลาดเหมือนพวกเราก็ได้นะ
โหแล้วใครมันจะโง่ขนาดที่จับคนมาแล้วก็ไม่มีใครเฝ้าแล้ว
แกก็ลองสังเกตดูก่อนดิว่าไอ้หน้าลิงก็ไม่มีใครจริงๆนี่หว่าฉันมองทางประตูทางหน้าต่างมันไม่มีใครสักคนอ่ะ
บางทีมันอาจจะแบบใช้กล้องวงจรปิดมั้ง
อะฮะ
ใช่กล้องวงจรปิดสมัยนี้ด้วยมันสามารถดูผ่านมือถือได้ด้วยแล้วเกิดว่าเขาเห็นแบบความเคลื่อนไหวของแกใช่ไหมมันก็จะมีเสียงเตือนขึ้นมาไง
เฮ้ยไอ้หน้าลิง
นี่ผมจูแกไม่ทันสมัยแกไม่รู้หรอกนะ
ไอ้เรื่องนั้นฉันรู้เว้ยมันมีกล้องวงจรปิดแบบนั้นแต่ที่เกาะแห่งเนี้ยมันจะไปมีได้ไงกันเล่า
เออนั่นสิเนาะ
โอ้ยนี่แค่ลองเดินออกไปจากหน้าประตูแล้วลองไปดูดิว่ามีใครเฝ้าไหม
เอ้ยทำไมต้องให้ฉันอ่ะแกอยากรู้แกก็ไปดูเองดิ
นี่แกนี่มันไม่มีประโยชน์เลยสักอย่าง
เอ้าเออเป็นไงบ้างวะ
เออไม่มีคนจริงๆด้วย
จริงเหรอเออเอ้ยจริงด้วยว่ะ
ถ้างั้นตอนนี้ก็รีบไปกันเถอะเร็ว
เออเอ้ยรอด้วยดิ
สุ่มแจกหนึ่งร้อยเพชรฟรีๆเพียงแค่ทุกคนกดติดตามและกดกระดิ่งช่อง nnext The Series และพอคลิปใหม่มาให้ทุกคนกดเข้ามาดูในทุกวันและดูตั้งแต่ต้นจนจบและกดไลค์คลิปวิดีโอนั้นและคอมเมนต์ ยู ไอ ดี Free Fire ของทุกคนได้เลยแค่นี้ทุกคนก็มีสิทธิ์ลุ้นหนึ่งร้อยเพชรฟรีๆทุกวันกันแล้วครับ